งวดนี้จะมีโชคไหม ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะดูดวงหรือว่าอยากจะสักยันต์หรือว่าอยากให้ผมไปดูฮวงจุ้ย สามารถที่ติดต่อได้ที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หรือว่าไปติดตามใน Facebook Fanpage นะครับ อาจารย์เอกธนกรซินแสรวยง่ายครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายครับ วันนี้เราจะมาคุยในประเด็นหัวข้อ งวดนี้จะมีโชคไหม ในเรื่องของงวดนี้จะมีโชคไหมหลายๆคนนะครับ ต้องมาถามอาจารย์ในทุกๆงวดเลยนะอาจารย์คะหนูจะมีโชคไหมคะอาจารย์วันนี้นะก็จะมาบอกวิธีการเสี่ยงทายแบบง่ายๆด้วยตัวของเราเองนะครับ วิธีการเสี่ยงทายง่ายๆด้วยตัวของเราเอง แต่ว่าต้องบอกว่าไม่ยากนะ แต่ว่าก็คือเราจะต้องไม่โกงนะฮะเราจะต้องไม่โกงนะวิธีการเสี่ยงทายในที่นี้เราจะใช้แบงค์นะครับ ใช้แบงค์ใช้แบงค์ยี่สิบในกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับ โดยการหยิบครั้งเดียวในการหยิบครั้งเดียวนะ เพื่อเป็นการเสี่ยงทายแบบสุ่มหยิบนะสุ่มหยิบ คราวนี้วิธีการครับนะวิธีการก็คือก่อนที่เราจะเสี่ยงทายเนี่ย เราจะต้องหยิบกระเป๋าตังค์ออกมาก่อนนะหรือว่าเอามือจุ่มๆเข้าไปก่อน แล้วหยิบออกมานะหยิบออกมากำไว้ในมือหรือว่าให้เราแบบว่ายังไม่รู้คำพยากรณ์เสร็จแล้วนะต้องบอกว่าเพราะว่ามันจะใช้ได้ในทุกๆงวดไงในครั้งนี้นะคราวนี้เมื่อหยิบมาแล้วปุ๊บให้เราฟังคำพยากรณ์ดังนี้ เราจะดูตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ ของแบงค์นะ เราจะดูตัวเลขตัวสุดท้ายของแบงค์เพื่อที่จะบอกได้ว่ามีโชคหรือว่าไม่มีโชค แล้วก็ถ้าไม่มีโชคนะมันจะมีลุ้นจากอ่าจากใครจากสถานที่อะไร จากเลขอะไรบ้าง โอเคไหมเราเราต้องตกลงกันก่อน อาจารย์ทำคลิปครั้งนี้เนี่ยทำครั้งเดียว คุณใช้ดูได้ตลอดทั้งชีวิต โอเคไหมแต่มันอยู่ในเงื่อนไขของการเสี่ยงทาย การเสี่ยงทายเนี่ยนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเคยไปหยิบอ่าเสี่ยงทายแบบว่า เซียมซีตามวัดหลักการเดียวกัน แต่ครั้งนี้อาจารย์จะเน้นมาเรื่องของโชคลาภนะแต่ว่าการเสี่ยงทายเนี่ยมันก็มีความแม่นยำพอสมควรนะนะโอเคไหมแต่ว่าถ้าเป็นดวงบุคคลเนี่ยมันจะค่อนข้างจะแม่นกว่า ถ้าสมมุติเราดูดวงนะเราดูดวงเนี่ยพยากรณ์จากดวงชะตาเนี่ยมันจะแม่นกว่า แต่ถ้าคือการเสี่ยงทายเนี่ยการจับสามครั้งในงวดเดียว มันอาจจะมีได้ตัวเลขที่ไม่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเองในการเสี่ยงทายถ้าเกิดว่าจะให้ดีเขาเรียกว่าจับครั้งจับครั้งเดียว จับครั้งเดียว แล้วก็ให้เราเอาไปใช้โอเคนะ ตามนี้นะ ห้ามโกงนะ วิธีการครับ หยิบแบงค์ขึ้นมาแบงค์ยี่สิบนะหนึ่งใบจะแบงค์เก่าแบงค์ใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหา ให้ดูตัวเลขตัวสุดท้ายหนึ่งใบเท่านั้นนะ อธิษฐานก่อนว่าก่อนจะหยิบฉันจะมีโชคหรือไม่ เสร็จปุ๊บหยิบขึ้นมาหนึ่งใบแล้วดูตัวเลขตัวสุดท้าย คำพยากรณ์มีดังนี้ ถ้าได้เลขศูนย์ เลขศูนย์ชื่อบอกแล้วครับว่าศูนย์คือไม่มีโชค ถ้าจะได้โชคเขาบอกว่าจะได้โชคจากการซื้อหวยใกล้ๆกับโรงรับจำนำ ใกล้ๆกับกองขยะใกล้ๆกับที่ทิ้งขยะอ่านะถ้าเกิดว่าท่านได้เลขศูนย์นะ อันดับแรกคือตีคือไม่มีโชคก่อน แต่ว่าถ้าจะซื้อนะให้ไปซื้อจากพวกร้านขายอ่าเอาใหม่ให้ไปซื้อจากพวกใกล้ๆกองขยะใกล้ๆถังขยะใกล้ๆโรงรับจำนำ ตามนี้นะ ต่อมา ได้เลข หนึ่งเลขหนึ่งนะเลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า มีลุ้นการจะมีโชคมีลุ้นนะการจะมีโชค แต่ เขาบอกว่าโชคลาภเนี่ย จะต้องไปได้โชคจาก สถานที่ราชการ นะแต่ว่ามีลุ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีลุ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้โชคจากสถานที่ราชการ โอเคนะ แล้วก็ถ้าจะซื้อให้ซื้อกับคน ลักษณะคือ ผิวขาว ค่อนสูง จะเป็นชายเป็นหญิงได้หมดขอให้ขาวค่อนสูง จะนำโชคมาให้ โอเคนะแต่ว่าดวงเนี่ยมีโชคแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาคนที่หยิบได้เลขสอง คุณมีดวงการมีโชค นะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณซื้อกับผู้หญิงรูปร่างเล็กผิวขาวโอ้โหนะงวดนี้สงสัยจะน่าจะได้หลายบาทอยู่นะถ้าเกิดว่าซื้อใกล้น้ำซื้อใกล้กับไอ้ร้านขายน้ำ ยิ่งดีนะใกล้สถานที่ก็ใกล้น้ำหรือว่าใกล้ร้านขายน้ำอย่างนี้ยิ่งดี ต่อมา เลขสาม เลขสามเนี่ยเขาบอกว่ามีโชคแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดวงการมีโชคเนี่ยแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อใกล้ๆกับสามแยก มีลุ้นถ้าซื้อกับคนปั่นจักรยาน มีลุ้นถ้าซื้อใกล้ๆกับสถานที่ก่อสร้าง มีลุ้นโอเคไหม บุคคลที่มีลักษณะผิวเนื้อสองสีไปทางดำแดง ยิ่งน่าสนใจนะจะเป็นบุคคลที่นำโชคมาให้ต่อมาเลขสี่ เลขสี่เนี่ยเขาบอกว่ามีโชค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขสี่มีโชค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อใกล้กับร้านหนังสือใกล้กับ ร้านสะดวกซื้อ หรือว่าซื้อใกล้กับซื้อในตลาดหรือว่าซื้อใกล้สี่แยก นะเขาบอกว่ามีโชค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลักษณะคนที่หูใหญ่ๆหรือฟันเหยินๆโอ้โหนะจะยิ่งทำให้มีเกณฑ์มีโชคมาก นะต่อมา คนที่จับได้เลขห้า คุณมีดวงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อใกล้ๆกับโรงเรียนโรงพยาบาลวัดมหาวิทยาลัย นะ มีดวงชะตา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าเป็นลักษณะว่าซื้อกับคนลักษณะขาว อ้วน ขาวหรืออ้วนเนี่ยโอ้โหยิ่งดีถ้าได้ทั้งขาวและอ้วนโอ้โหยิ่งดีนะ ลักษณะแบบนี้นะ ต่อมา คนที่ได้เลขหกเลขหกนะคุณมีดวงการมีโชค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การมีโชค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถานที่ที่จะซื้อเขาบอกว่าถ้าเป็นร้านอาหารร้านกินข้าวร้านขายน้ำ คาราโอเกะต่างๆหรือว่าไอ้ที่มันดูมีความสนุกสนานงานลื่นลื่นเริงต่างๆหรือว่าหน้าธนาคาร จะนำโชคมาให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนที่คุณไปซื้อมีลักษณะอ้วนด้วยโอ้โหยิ่งยิ่งดีถ้าไม่อ้วนก็ต้องดูหน้าตาดีสวยหรือหล่อนะสวยหรือหล่อนี่มีลุ้นมากนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ได้เลขเจ็ดเลขเจ็ดนี่เขาบอกว่ามีดวงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมีดวงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะถูกหวยถ้าจะซื้อให้ซื้อในตลาดนะให้ซื้อในตลาดหรือว่าใกล้กับโรงรับจำนำ หรือว่าใกล้กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ร้านที่ขายพวกของหมักดองหรือว่าร้านขายเหล้าต่างๆอันนี้ก็จะมีแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไปไปตามงานศพเวลาเราไปงานศพเนี่ยไปร่วมงานศพมีคนเข้ามาขายอันนี้เราซื้อได้นะแต่มีโชคแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อกับคนลักษณะผิวเนื้อสองสีไปทางดำแดงผมหยักโศกยิ่งดี ยิ่งดำยิ่งดีผมหยิกยิ่งดีจะชายหรือหญิงก็ได้ ต่อมาได้เลขแปด ถ้าเราได้เลขแปดเนี่ยเขาบอกว่าให้ซื้อใกล้กับร้านเหล้าให้ซื้อกับคนที่เหมือนสติไม่ค่อยดีหรือว่าดูแล้วพิการนะดูรูปร่างพิการนะพิการทางตรงไหนก็ได้หมดไม่มีปัญหาขอให้ดูลักษณะพิการ เราก็จะมีดวงชะตาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาบอกว่าไอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องระวังตรงนี้ เราหยิบแล้วล่ะแล้วเราก็เปลี่ยนเบอร์เออเราหยิบแล้วเราก็เปลี่ยนเบอร์เพราะฉะนั้นเองคือ หยิบตรงไหนหรือเขาแนะนำมาไหนเอาอันนั้นอย่าเปลี่ยนใจอย่าเปลี่ยนใจ เพราะว่า เลขแปดเนี่ยมันเป็นดาวราหู ดาวราหูนี่คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาแน่เอานอนไม่ได้ คือตัวเราเองด้วย บางครั้งเราจดไปอย่างดีถึงเวลาเขว นะ ปักใจเลยเอาอะไรก็เอาตามนั้น หรือว่าเขาแนะนำก็เอาตามนั้นนะครับอ้าวต่อมาเลขเก้านะเลขเก้าเลขเก้าเนี่ยเขาบอกว่าคุณมีดวงการจะมีโชค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าซื้อใกล้ๆวัดนะซื้อใกล้ๆกับเอ่อ ซื้อใกล้ๆวัดเนี่ย ก็มีลุ้นหรือว่าตามที่เป็นศาสนาอื่นๆศาสนาอิสลามศาสนาอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันเป็นสถานที่เกี่ยวกับพวกศาสนา หรือหรือ เราซื้อกับคนที่แบบว่าเหมือนกับว่า พวกร่างทรงคนมีองค์นะหรือว่าสถานที่ที่เกี่ยวกับพวกอ่าเทพเทพเจ้าต่างๆเออหรือว่าเป็นพวกนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเราซื้อในบริเวณที่มันมีนักท่องเที่ยวนักชาวต่างชาติอะไรแบบนี้นะ อันนี้มีลุ้นอ่าอันนี้มีลุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหรือ สมมุติว่าเราไปไหว้พระไหว้เทพปรากฏว่ามีคนเขาถือลอตเตอรี่มาพี่ช่วยซื้อหน่อยพี่เอาโชคมาให้อะไรอย่างนี้แสดงว่าเรามีดวงลุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลักษณะของคนที่เราจะไปซื้อถ้าเป็นแบบว่าเป็นพม่าเป็นต่างชาติ อันนี้มีลุ้นนะเป็นพม่าเป็นเขมรอะไรอย่างนี้มีลุ้นหรือนะครับหรือเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า ดูแล้วแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าเป็นการเสี่ยงโชคเพื่อได้บุญ พี่ซื้อหน่อยหนูจะต้องเอาเงินไปเลี้ยงแม่เอาไปเลี้ยงลูกหรือว่าอ่าพี่หนูขายเท่านี้แต่เงินที่ เหลืออีกยี่สิบบาทสมมติเขาแปดสิบบาทไงเขาขายร้อยหนึ่งเขาบอกเขาขายร้อยหนึ่งแต่ว่าเขาจะเอายี่สิบบาทเนี่ย เพื่อไปสมทบอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าเป็นลักษณะการทำบุญเอ้ยอย่างเงี้ย เราก็ไปลุ้นได้นะมีโชค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างที่อาจารย์ได้เล่าไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะนี่คือถ้าเกิดว่าเราฟังแล้วไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังหลายๆรอบแล้วสิ่งเอาวีโอนี้อาจารย์ทำเนี่ยก็คือว่า ใช้ได้ตลอดนะใช้ได้ตลอด ถึงงวดหนึ่งคุณมาเปิดฟังแต่ห้ามโกงนะวงเล็บคือห้ามโกง นะแล้วเวลาอาจารย์บอกว่าลักษณะบุคคลสถานที่ก็ให้ไปซื้อตามนี้แต่ว่าถามว่าตัวเลขล่ะอาจารย์ตัวเลขเนี่ยมันพูดยากนะตัวเลขมันพูดยากก็เอาง่ายๆว่าเราหยิบเลขอะไรก็ให้อิงเลขนั้นติดมือไปด้วยสมมุติเราได้เลขศูนย์เราก็อิงเลขศูนย์ไปด้วย คราวนี้แล้วเราก็จะเอาเลขสามตัวสามตัวอย่างนี้สมมุติว่า ข้างข้างหลังมันเป็นเลขศูนย์นะเลขเราเลขเอาเลขศูนย์เนี่ย คือเราเลขตัวเดียวของข้างหลังเนี่ยเพื่อมาออกคำพยากรณ์แต่ถ้าเราจะเอาเลขที่จะไปแทงให้เราหยิบสามตัวด้านหน้า สามตัวด้านหน้าเช่นมันเป็น เก้า เค เก้า กไก่ ศูนย์ ศูนย์อ่ะแสดงว่ามันก็คือเราหยิบ เก้าศูนย์ศูนย์ อย่างนี้มาโอเคไหม หรือหรือ ใครบอกว่าอาจารย์หนูคิดว่าหนูเอาตัวหลังแล้วกันสามตัวถ้าตัวหลังเนี่ยอาจารย์ไม่แนะนำนะตามเคสเขาบอกให้ไปเอาข้างหน้า เขาเรียกว่าเก้า คำว่าหน้าคำว่าหน้าคือมันเป็น point เสียง point เสียงในหลักวิชาไสยศาสตร์ของไทยเนี่ยมักจะนิยมคำว่า พ้องเสียง โอเคไหมคำว่าพ้องเสียงก็คือทำให้มีลุ้นถ้าเราเอาด้านหน้า ก็คือเท่ากับว่า น่าจะได้อะไรแบบนี้นะน่าจะได้เพราะฉะนั้นเองเราไปเอาเลขสามตัวหน้าหรือเลขสองตัวหน้ามาใช้ในการซื้อ โอเคไหมในแต่ละงวดนะ แต่คราวนี้อาจารย์เล่าอีกนิดนึงสำหรับคนที่จะมีโชคมีลาภเนี่ย นอกจากการเสี่ยงทายแล้ว เราจะต้องมีบุญเดิมนะอาจารย์พูดบ่อยๆบ่อยมากนะทั้งรายการทั้งนอกรายการบ่อยมากว่าคนจะมีโชคมีลาภเนี่ย จะต้องเป็นคนที่ทำบุญบ่อยๆทำบุญโดยการให้ให้โดยไม่หวังผลให้โดยไม่คิดมากให้โดยไม่เขาเรียกว่า ไม่ใช้สมองเยอะ คืออยากให้ก็สงสารให้เลยอยากแบ่งปันให้เลยแบบนี้ครับโชคลาภคุณก็จะมาบ่อยยิ่งถ้ามีโอกาสทำบุญกับเด็กกับผู้ยากไร้ ไอ้นี้ยิ่งดี ในทางกลับกันคนที่แบบว่าเฉียดไปเฉียดมาไม่มีโชคสักทีหนึ่งพวกนี้เพราะว่าเรากระทำกรรมเกี่ยวกับการขัดลาภผู้อื่นหรือว่าในปัจจุบันชาติเนี่ยนะคนอื่นเขาจะซื้อขนมซื้อน้ำหรือเอาเงินไปให้ คนอื่นเราไปขัดลาภเขาโชคลาภมันก็ไม่มาหาเราเช่นกัน นะครับคราวนี้ นอกจากว่าการที่อาจารย์ได้แนะนำในแล้วในเรื่องการทำบุญต่างๆ ในวันหวยออกเนี่ยเราก็ต้องทำจิตใจให้เราสบายด้วยนะทำจิตใจให้เราสบายไม่ไปเที่ยวด่าใครนะไม่หงุดหงิดไม่อารมณ์เสีย แบบนี้มันก็มีลุ้นนะครับแบบแบบนี้มันก็มีลุ้น เอาล่ะนะอาจารย์ก็คิดว่าแนะนำท่านผู้ชมมามากพอสมควร ฟังถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปทบทวนว่าอาจารย์บอกไว้ว่าอะไรหรือถ้ามีโอกาสมาดูดวงมาสักยันต์กับอาจารย์เป็นการส่วนตัวนะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยอยากรู้สิ่งใดประการใดส่งเข้ามาถามได้ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ก็ยินดีคำแนะนำทุกคน สุดท้ายนี้ขอให้ท่านรวยๆครับสวัสดีครับ